บริษัท Technic Gravure จำกัด ผู้ผลิตซองบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานระดับสากล พร้อมกับได้รับการรับรองด้านความปลอดภัย บริษัท Technic Gravure จำกัด ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2531 โดยบริษัท Technic Gravure เป็นผู้นำด้านการผลิตซองบรรจุภัณฑ์พลาสติกแบบครบวงจร โดยทางบริษัท Technic Gravure จำกัด ได้มีเครื่องจักรที่ทันสมัยจากประเทศเยอรมนี เพื่อใช้ในกระบวนการเป่าฟิล์มที่ได้คุณภาพ จึงสามารถมั่นใจในเรื่องความแข็งแรงของฟิล์ม พร้อมกับมีทีมวิจัยคิดค้นสูตรฟิล์มอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า รวมไปถึงการได้ร่วมกันทำงานเป็นทีมกับผู้ผลิตเม็ดพลาสติกอย่างไม่หยุดยั้ง บริษัท Technic Gravure สามารถควบคุมคุณภาพของฟิล์มทุกม้วนที่เราผลิตออกมาได้ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ มีการเก็บข้อมูลทุกรายละเอียดที่เป่าฟิล์มออกมา ไม่ว่าจะเป็นความหนา หรือสูตรของการใช้เม็ดพลาสติก เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจถึงคุณภาพ และหลังจากที่ฟิล์มได้ผลิตออกมาแล้ว ฟิล์มจะต้องถูกตรวจสอบความหนาด้วยเครื่องวัดไมโครมิเตอร์ และตรวจสอบความแข็งแรงด้วยเครื่องตรวจ tensile และตรวจความฝืดด้วยเครื่องตรวจค่า COF ก่อนที่จะส่งมอบชิ้นงานให้กับทางลูกค้า นอกจากนี้ทางบริษัท Technic Gravure ยังให้ความสำคัญในการพิมพ์ชิ้นงาน และมุ่งเน้นถึงคุณภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า จึงทำให้ทางบริษัทได้มีการตรวจสอบคุณภาพ ตั้งแต่กระบวนการรับเข้าของวัตถุดิบ ทั้งกายภาพและคุณสมบัติต่างๆ เพื่อให้ได้คุณภาพตามที่ลูกค้าต้องการ ถึงจะต้องมีการตรวจคุณภาพจากโรงเป่าฟิล์มแล้วก็ตาม แต่เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าวัตถุดิบที่รับเข้ามานั้นมีคุณภาพตามมาตรฐาน จึงสามารถนำเข้ากระบวนการพิมพ์ได้ โดยทางบริษัท Technic Gravure ได้ใช้ระบบกราเวียในการพิมพ์ ซึ่งเป็นระบบที่มีความละเอียดสูงสุด และมีคุณภาพในการใช้สีให้ถูกต้องตามความต้องการของลูกค้า ดังนั้นเพื่อความได้มาตรฐานของทางบริษัท จึงได้ใช้เครื่องมือที่ชื่อว่าสเปกโทรมิเตอร์ในการตรวจสอบความเที่ยงตรงของเฉดสีที่ได้มาตรฐานทดแทนสายตา พร้อมกับได้มีการตรวจสอบชิ้นงานในระยะทุกๆเมตร เพื่อความถูกต้องผ่านเครื่อง Auto Inspection 100% โดยทางบริษัทจะดำเนินการเก็บข้อมูลไว้ใน Database เพื่อใช้ในการสอบกลับคุณภาพ และในปัจจุบันนี้ทางบริษัท Technic Gravure ได้มีฟิล์มหลากหลายชนิดอย่างมากมาย และในแต่ละชนิดนั้นก็ได้มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นจึงทำให้ทางลูกค้าสามารถที่จะเลือกฟิล์มแต่ละชนิดมารวมกันเพื่อได้คุณสมบัติที่โดดเด่นของแต่ละชั้นฟิล์ม ตามความต้องการของลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น ฟิล์มกันซึมผ่านของอากาศ สามารถกันแสงหรือความชื้นได้ โดยฟิล์มแต่ละชั้นจะถูกเคลือบด้วยลามิเนตกับฟิล์มอีกชนิดหนึ่ง ตามความต้องการของสินค้ากระบวนการขึ้นรูปซองของทาง Technic Gravure นั้น เมื่อฟิล์มได้ผ่านกระบวนการแต่ละกระบวนการมาแล้ว ก็พร้อมที่จะขึ้นรูปซองตามความต้องการของลูกค้า โดยทางบริษัทมีรูปแบบให้กับทางลูกค้าเลือก หรือทางลูกค้ามีความต้องการที่จะติดอุปกรณ์เสริมต่างๆ บนซองได้ มีเครื่อง auto packing ทางเราก็สามารถที่จะส่งงานเป็นม้วน รวมไปถึงกระบวนการในการตรวจสอบให้ได้มาตรฐานของการขึ้นซองแต่ละประเภทที่มีความแตกต่างกันไป ตามอุปกรณ์เสริมที่ใช้ในซอง เพื่อให้ได้มาตรฐาน แล้วทางบริษัทจะมีการควบคุมคุณภาพต่างๆ โดยมีระบบควบคุมเก็บบันทึกข้อมูลต่างๆไว้ ภายในระยะเวลา 6 เดือน ประเภทบรรจุภัณฑ์พลาสติกของบริษัท Technic Gravure ได้แบ่งออกเป็นดังนี้ แบบฟิล์มม้วน แบบซองก้นตั้ง แบบซองซีล 3 ทาง แบบซองซีลกลาง แบบซองเคซีล แบบซองติดซิป แบบซองฝากาว แบบซองวีคัต หรืออื่นๆ ที่ลูกค้ามีความต้องการ ทางบริษัทยังได้มีบริการเสริม ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบลวดลายงานพิมพ์ หรือปรับแต่งภาพตามความต้องการของลูกค้า โดยฝ่ายกราฟิกดีไซเนอร์พร้อมกับการแนะนำวัตถุดิบ หรือทำตัวอย่างเพื่อทดลองการบรรจุให้ทางลูกค้า ก่อนที่จะส่งผลิตจริง เพื่อให้ลูกค้าได้ต้นทุนที่เหมาะสม ภายใต้คุณสมบัติที่ต้องการ พร้อมกันนี้ ทางบริษัทยังมีการส่งซองบรรจุภัณฑ์ไปตรวจสอบค่ามาตรฐาน รับรองคุณภาพความปลอดภัย ตามกรมวิทยาศาสตร์ และเงื่อนไขในการส่งออกไปยังประเทศต่างๆ จึงทำให้ทางบริษัทได้รับความเชื่อมั่นทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนได้รับประกาศนียบัตรอย่างมากมาย อาทิเช่น ระบบประกันคุณภาพ GMP Good Manufacturing Practice มาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับการบรรจุอาหารในซองบรรจุภัณฑ์พลาสติก โดยให้ความสำคัญที่สุขลักษณะที่ดี ระบบบริหารจัดการคุณภาพ ISO 9001:2015 มาตรฐานที่ให้ความสำคัญในเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรอย่างเป็นระบบ โดยมุ่งเน้นให้การทำงานเกิดประสิทธิภาพสูงที่สุด The British Retail Consortium หรือ BRC เป็นมาตรฐานที่ถูกจัดตั้งขึ้น โดยสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจค้าปลีก เป็นมาตรฐานความปลอดภัยทางอาหาร อีกทั้งทางบริษัท Technic Gravure ยังให้ความสำคัญในการตอบแทนคืนสู่สังคมมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง เป็นประจำในทุกๆปี สุดท้ายนี้ ทางบริษัท Technic Gravure ยังคงมุ่งมั่น ดังคำพูดที่ว่า We are the packaging expert.